นี่อะไรวะเนี่ย
วัดโวลต์วัดโวลต์
ทุกวันนี้ยังใส่ power amp อยู่วะ
ใช้แบตดีๆเอา
อ๋อเปลี่ยนเป็นแบตอะไรนะ
เป็นแบตลิเธียมอะไรพวกเนี้ย
เหรอ
เออใช้
อ๋อคันนี้ไฟเสถียรแล้ว
เออ
มึงเจ้าแรกเลยนะ
เออ
ที่ติดหลังๆก็ติดกันบานเลย
ตอนหลังก็มันมีแบตดีๆแล้วไงพี่
อ๋อ
เราใช้แบตดีๆกันเอา
มึงก็ซื้อแบตใหม่ใส่ก็ได้กูเห็นสตาร์ทยากกันน่าดูเลยแต่ละคน
เออ
จ้า
ตอนนี้ตัดง่ายแล้ว
ถึงไงอะ
ง่ายแล้ว
อ่ะมายังอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอยู่กับอู่ช่างวัดขี้โม้ยอะ
<laughs> แต่ก่อนไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้ก็เอาได้อยู่
แต่ก่อนด้วยอุ้ยเอาอึ้งเอาอึ้งทุกวันนี้เหรอมาเลยจ้ารู้แม่งกระทั่งมุมกล้องไอ้ชิบหาย
เออ มามามา เออ
รู้หมดเลยต้องเปิดยังไงยังไง
เออ
คือออกสื่อบ่อยใช่ไหม
มันก็ไม่ได้บ่อยเท่าไหร่พี่
เฮ้ยบ่อยบ่อย
แต่ต้องหัดเรียนรู้เอ
ก็เดี๋ยวนี้คนรู้จักแล้วรู้จักทั้งหมดแล้ว
อ
เมื่อก่อนก็มีบ้างไหมรู้มั่งไม่รู้บ้าง
รู้จักบ้างไม่รู้บ้างรู้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วมันบังคับให้รู้อ่ะ
เออ
นี่ฮะวันนี้ครับผมมาพูดคุยกับเรื่องของช่างวัดชลบุรีครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าตอนนี้รถบ้านเอางี้เป็นเรียกว่ารถแข่งในรุ่นรถบ้าน ของช่างวัดชลบุรีเนี่ยเขาเรียกว่าแรงที่สุดแล้วหรือเขาเรียกกันว่าแรงแบบตะโกน
แรงแบบ <laughs> ประมาณนั้นก็ได้
แรงเพื่อนไม่ครบแล้ว
แรงเพื่อนไม่ครบ
<laughs> วันนี้ไม่ได้ออกมาอยู่นี่แรงเพื่อนไม่ครบแล้ว นี่คือโฉมหน้าของรถที่บอกว่าแรงแบบเพื่อนไม่ครบ ถูกไหม
ถูกต้องครับ
มันยังไงครับวัดเนี่ยเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ มันก็แรงแบบคนทำไม่คาดคิดเหมือนกันนะต้องพูดอย่างนี้ด้วยนะ
ยังไงว่าแรงคนขับไม่ได้สิ
ก็คือแบบเครื่องตัวเนี้ยมันเป็น step ใหม่ เราแต่ก่อนเราคิดว่าเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์
เดี๋ยวเราไล่เรียงกันก่อนสมัยก่อนเนี่ยถ้ารู้จักช่างวัดชลบุรีเนี่ยวัดเนี่ยจะเก่งสไตล์เอางี้เราเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านรถบ้านมาตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ใช่
ไล่กันมาเลยตั้งแต่402เมตรเครื่อง 3,000 ตั้งแต่กี่วิ
โหเท่าไหร่อ่ะ11
ตั้งแต่
ฟา
11ก็ถือว่าอยู่ในหัวแถวมาตลอด
ใช่ใช่11 ฟา
จาก 11ขยับมา
10
10จนมา
ตอนนี้เร็วสุดก็8แล้วพี่
8 8นั่นคือรุ่นอะไร
รุ่น3,000โปร
อ๋อแต่ไม่เอา
แต่ถ้ารถบ้านอ่ะ
เอารถบ้าน
9ต้นต้นอ่ะ
9ต้นแล้ว
ใช่9 ต้นละ
ก็คือมา10 10กลาง
อ่า
9 ปลาย
ไปใช่
9ต้น
ใช่
จากสภาพแบบนี้ท่านผู้ชมมันกลายเป็นรถที่ เกือบจะเป็น 3,000 โปรในความเขาเรียกว่าในเวลา
ในด้วยเวลา
ด้วยเวลาเกือบจะเป็น
ด้วยเวลา
3,000 โปรแต่ body เนี่ย
ใช่ ยังเป็นรถบ้านอยู่ครับ
คือ ใช่ไหม
ใช่
คือมันเป็นแบบกูมีประตูบานเดียวอะคู่เดียวอะไรประมาณเนี้ย
<laughs>
คือมันเกิดอะไรขึ้น
มันต้องบอกงี้อะรถบ้าน3,000ชุดเนี้ยที่มันเร็วทิ้งเพื่อนเขานะ
อืม
แต่ก่อนอะผมมีความคิดว่า เฮ้ยเครื่อง3,000ในรถบ้านเนี่ยด้วย body ที่มันไม่ไหวแล้วยางที่มันไม่ไหวแล้วเราคิดว่า
อือฮึ
เฮ้ย มันไม่น่าจะแรงไปฝั่งนี้ได้แล้วเพราะว่า
ใช่มันแอโร่มันไม่ได้แล้วอ่ะ
มันไม่เกาะถนนมันไม่อะไรแล้วเพราะเครื่อง 3,000มันแรงมากๆไงพี่
เออ ถูกต้อง
ผมก็ไปเน้น2,500เยอะแต่พอชุดเนี้ยผมก็เลยมาคิดใหม่ทำใหม่
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้บอกเน้น2,500ใช่วัดทำ2,500ด้วย
ใช่2,500 ก็เร็ว
แล้ว 2,500วิ่งดีไหม
ก็เร็วสุดอยู่ครับตอนนี้
เวลาเท่าไหร่
96 97ประมาณนั้นเลย
9เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไอ้อะไรไอ้เนี่ยไอ้สองคันเนี่ยอะไร
ไอ้พวกนี้ก็รถบ้านยางบางหมดครับที่จะมาทำก็จะเป็นพวกทั้ง3,000คือให้ครบทุกรุ่นนะพี่รุ่นละ3คันอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้2,500หรือ3,000
มีทั้ง2,500ทั้ง3,000ครับผม
นี่ท้ายลากหมาปะเนี่ยทำไมมัน
อันนี้ไม่มีเครื่องพี่ไม่มีเครื่อง
ชะง่องขนาดนั้น อ๋อไม่มีเครื่องคันเขียวด้วยใช่ปะ
อ่า ใช่
อ่ะเดี๋ยวเลี้ยวมานี่ก่อน นี่ครับท่านผู้ชมพูดถึงรถ2,500อ่ะก่อนจะมานี่เพราะไหนๆก็พูดถึง2,500ไปแล้ว
อ่า
วิ่ง9อะไรนะ
96 97ครับ
นี่ก็เร็วที่สุดแล้วเหมือนกันแล้วปกติแล้วเวลาเขายืนพื้นอยู่เท่าไหร่
ใช่ใช่ ก็ ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ค่อยได้ดูคนอื่น <laughs>
อ๋อไม่ค่อยได้ดูอุ้ยตายแล้ว คำพูดคำจาไอ้สัตว์
ไม่ค่อยได้ดูคนอื่น
แหมมึงนี่นะ
เออเราแข่งกับตัวเองซะส่วนใหญ่พี่
เห ลือเฟือนะหลังๆนี่สร้างภาพเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออ <laughs> เราต้องพูดว่าเราแข่งกับตัวเองซะส่วนใหญ่
ถ้าอย่างนั้นไอ้นี่92
ET
ET
ในรอบชิงไฟ 92
92แล้วถ้าเกิดว่า96ผมก็สามารถอ่ะถ้างั้นมึงก็สามารถเอารถ2,500ไปวิ่งกับ3,000ได้สบายเลยดิใช่ไหม
ได้ก็วิ่งได้แต่ว่าถามว่าแพ้3,000ไหมก็ยังแพ้อยู่แต่
อ๋อ แต่ก็วิ่งได้อยู่แล้วมัน
ก็วิ่งได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา
ในรุ่น 3,000ก็ปีนปกติอยู่แล้ว ใช่ไหม
ก็วิ่งได้ถ้าเขาให้วิ่งต้องพูดอย่างนี้
เอาทำไมงั้นอ่ะทำไมถึง
ก็
เดี๋ยวงงวิ่งได้ถ้าเขาให้วิ่ง เดี๋ยวก่อนนะกูเสียเปรียบ ประธานโทษนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ
พี่เป็น2,500ผมเป็น3,000
กูเสียเปรียบ ทำไมกูถึงจะวิ่งไม่ได้อันนี้คือความส่วนตัว
อ่า
ทำไมอ่ะมีหรอห้ามวิ่งจริงหรออันนี้ไม่รู้นะคืออะไร
แต่ถ้าเอากันจริงๆก็คือผม3,000ผมก็มั่นใจอะไม่ต้องเทียบกับใครเลยคือเราเทียบกับตัวเราเอง
วิ่งได้
รถผมวิ่ง96 97อันนี้วิ่ง93 92
ก็ ทำไมอ่ะ
เอาอันนู้นมาสู้กับอันนี้ อันนี้ไม่เห็นจำเป็นต้องกลัวโน้น ถูกต้องไหม
เอ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนะ ถ้า 3,000 เนี่ยซีซีมันสูงกว่ามันจะไปวิ่งกับซีซีต่ำกว่าเนี่ยมันไม่ได้สมมติว่ารุ่น 2,500 มีรุ่น
ไม่ได้ไม่ได้
2,500 กับรุ่น 3,000 สมมุตินะ
อ่า
ถ้าสมมติว่าพี่ในฐานะผู้จัดคนหนึ่งอะ
ใช่ใช่
2,500 จะไปวิ่งกับ 3,000 มันวิ่งได้อยู่แล้วเนื่องจากว่าซีซีมันต่ำให้
อ่า
modify ยังไงก็แล้วแต่ถ้าตรวจที่ข้อเหวี่ยง
ใช่
จำนวนตับก็น้อยกว่าอยู่ดี
ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้ว ซีซีที่ต่ำกว่าจะขึ้นไปวิ่งกับซีซีสูงมันไม่แปลก
มันไม่แปลก
แต่ถ้าเกิดว่าซีซีที่สูง
อ่า
อยู่ๆเฮ้ยกูไปวิ่งกับ2,500ได้ไหมมึงจะบ้าหรือเปล่ามึงเหมือนมึงเอาไม้ไทสันมาต่อยกับบัวขาวไอ้เหี้ยมันใช่ไหมอ่ะ
อ่า
มันไม่ใช่
อ่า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 
แต่ถ้าเกิดบัวขาวขึ้นไปต่อยกับไม้ไทสัน
ได้
ได้แต่แพ้กูไม่รู้นะ
อ่า
แพ้กูสมหน้ากัน
อ่าอ่า
อันนี้คือความเห็นส่วนตัว
ใช่จริง
ถูกไหม
แต่ ที่เขาไม่ให้วิ่งเขาก็มีเหตุผลของเขาแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่า
เป็นผลอะไรวะ
เขาบอกว่า2,500เขาบอกว่า เขาไม่อยากให้รถรุ่นนี้หายไปด้วย
รุ่นอะไรอ่ะ
รุ่น3,000อ่ะอันนี้คือเหตุผลข้อแรก
เอ้า
เหตุผล
รุ่น มันก็3,000ไง
พี่ต้องเข้าใจอย่างนี้
งง
ผมเข้าใจกรรมการพี่ต้องเข้าใจอย่างนี้คือรถอะที่แข่งในรุ่น3,000อะ คนอื่นเขาไม่ได้วิ่งเวลานี้ไงพี่ คนอื่นเขาวิ่งกันอยู่96 97ไง
แล้ว 3,000 จะหายไปยังไงก็ในเมื่อแค่ 2,500 ไปวิ่งกับ 3,000 อันนี้งงว่ะ
ก็ 2,500มันเร็วไงพี่ของเราอะมันเร็ว
อันนี้ไม่เก็ต เอามึงก็ทำ 3,000 ให้เร็วดิวะ อะไรเนี่ย
<laughs> เขาก็เลยไม่อยากให้รถรุ่นนี้หายไปไง
มันจะหายได้ไงอ่ะเอ้า
ก็คนอื่นเขาวิ่งอยู่96 97วิ่งเท่า2,500ผมไง3,000เขาว่า
คืออย่างนี้ คำว่าหายไปอ่ะผมจะพูดอะไรให้นะ สมมุติว่ากูจะไปดวงจันทร์เนี่ย
เออ
นะมึงเชื่อกูดิมันไม่ได้ไปดวงจันทร์กันทุกคนเว้ย
เออ
มันจะต้องมีคนที่ติดอยู่บนโลกด้วย
เออเออ
เพราะกูก็ไม่ได้มีเครื่อง
ใช่
จรวดทุกคน
แต่ผมอ่ะผมก็พูดตรงๆนะ คือ ทุกคนอ่ะผมทำอาชีพ นี้ ผมทำให้รถผมเร็วได้ผมก็อยากจะแสดงศักยภาพผมให้คนอื่นได้เห็นว่า เฮ้ย รถ2,500ผมก็เร็วนะซึ่งสามารถเอาไปสู้กับ3,000ได้นะ
ก็ใช่ไง
ผมก็อยากจะโชว์ตรงนี้ผมก็อยากจะขายตัวเองเพราะผมก็ทำมาหากินกับอาชีพพวกนี้
ไม่ใช่ว่าสนามถ้าเกิดว่าเอางี้ มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นสนาม201 อาจจะเป็นไปได้
อ่า อ่าอ่า
เพราะว่ามันมีเหตุผล
ใช่ใช่
เพราะว่ารอบต้น 2,500 มันเร็ว
อ่าอ่า
ระยะมันสั้นมันอาจจะถึงได้ก่อน
อ่า อ่า
มันเป็นไปได้ครับท่านผู้ชมแบบนี้เดี๋ยวแยกแยะก่อนนะแต่ถ้าวัดกันที่402
อ่า
เมตร
อ่า
ยังไงซะรถเดินลึก
3,000ท้ายแรงกว่านะ
3,000 ยังไงมันก็แรงกว่าอยู่แล้ว
ใช่
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูที่สถานการณ์ของสนามด้วยว่าระยะทางอ่ะ
เออ
เท่าไหร่
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย 2,500 แม่งแวดไว้แม่งเร็วเว้ยเพราะ201 เมตรเนี่ยระยะโอ้โหแป๊บเดียวจับไปไม่ถึง4เกียร์อะไรแม่งถึงแล้ว
ใช่
อย่างเงี้ยโอเคมัน get
เออ
มันเข้าใจได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นรายการที่แบบโหระดับประเทศหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น402 เมตรระยะสนามขนาดนี้ มันไม่ใช่เหตุผลแล้วมันไม่ make sense อะไร
อืมแต่
อ่ะแต่ไม่เป็นไร
เราเคารพการตัด
อ่ะ ไม่เป็นไรกติกาก็คือกติกาครับแล้วแต่ฮะแล้วแต่สถานที่แล้วแต่อะไร
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เพราะเพราะสนามต่อไปก็เขาก็ได้คุยกันแล้วว่าหนึ่งคันหนึ่งรุ่น
อ่ะ
เพื่อไว้
ถ้าอย่างนั้นก็ดี
เพื่อป้องกันตรงนี้
ดีเลยถ้า1คัน1รุ่น
<laughs> ใช่
คุณก็สามารถเอา2,500ไปวิ่งได้เหมือนกัน
ใช่ได้อ่ะ
อย่างนี้ก็ get ครับ get เพราะว่าแต่อย่างที่บอกฮะถ้าไม่แรงทำให้แรงครับ
ใช่ ใช่แต่ถ้าอย่างนั้นอะเสียเปรียบผมก็ไม่รู้จะทำไปทำไมไงผมก็ทำ3,000เพิ่มเพราะในทุนผมเหลืออีกหลายคน
ถูกต้อง ใช่อย่างนั้นดีกว่า
อ่า
เอาละครับนี่คือ25เมื่อกี้คือสงสัยเฉยๆก็เลยงงไงเอ้าทำไมวะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็เป็นผู้จัดมาเป็น10
สงสัย อ่า เออ
ปีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ก็เลย get ว่าถ้าเกิดระยะทางมันบอกระยะทางมันบังคับอันเนี้ยพอเข้าใจได้
เออ อ่า
เพราะว่า2,500มันเร็วอยู่แล้ว
ใช่
นะว่ารอบต้นอะไรมันอาจจะจัดจ้านกว่า
ใช่ใกล้เคียง
แต่ถ้าเกิดว่า ระยะ402 เมตรผมเชื่อได้ว่าเขาแข่งกันได้ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังไปแข่งกับ GTR ได้เลย
อ่าถ้าระยะสั้นถ้าระยะสั้น
ถูกไหม และ GTR เครื่องยนต์เท่าไหร่ กี่ซีซี
อ่า
ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้ว มอเตอร์ไซค์แดดกี่ซีซี
อ่า
ก็ยังเห็นแข่งกันได้เลย
เออ
เงินรางวัลเป็นล้านๆก็ยังเห็นเฮฮากันสนุกสนานอ่ะมาเดี๋ยวเรามาว่าถึง
ใช่
3,000 บ้าง
อ่ะเมื่อกี้3,000 ตอนแรกเราต่อถึงไหนวะ
คันนี้เลย โมต่อ
โมต่ออ่า
9.2 อ่ะ โมต่อเรื่องสรีระมันเฮ้ยมันไม่น่าจะไปต่อไปกว่านี้ได้ละ
ใช่ก็ตอนแรกอ่ะผมจะหยุดทำเครื่อง3,000ในรถบ้านยางบางแล้ว
อืม
เพราะผมมองว่าเครื่องมันแรงเกินยางแรงเกินช่วงล่างที่จะรับไหว
อืม อืม
คันเนี้ยที่มันเร็วได้อ่ะผมมาปรับเปลี่ยนวิธีของเครื่องยนต์
เปลี่ยนให้มันอะไรให้มันน้อยลงเหรอหรืออะไร
ลด torque ให้มันน้อยลงแต่ให้เพิ่มแรงม้ามากขึ้น
เอ้ามันเป็นยังไงวะเดี๋ยว พูดไปงงเลยคันนี้
เครื่องยนต์
เดี๋ยวนะ torque เนี่ยมันจะมาพร้อมแรงม้า แล้วมึงไปลดยังไงแล้วแพ้แรงม้าเพิ่มแต่
อ่า
torque น้อย
มันทำได้พี่อันนี้มันก็เป็นความสามารถ
กรณีแบบนี้คือมึงต้องเปลี่ยนจากเกียร์แล้วนะ torque น้อยแรงม้าเพิ่มเนี่ย
จากเครื่องยนต์นิสัยเครื่องยนต์เลยพี่เปลี่ยนจากนิสัยเครื่องยนต์เลยพี่ไม่ว่ากำลังอัด
เอาจริงเหรอ อืม
แคมอยู่ที่พวกเนี้ยพี่
ไหนเขาเปิดดูเครื่อง
ได้
เพราะเปิดดูก็ไม่รู้หรอก
<coughs> เปิดมันอยู่ข้างในพี่
มันก็เหมือนเดิม หน้าตามันก็เป็นเดิมๆนั่นแหละ
หน้าตากันนะ
อ๋อเขาใช้ F5 วิ่งกันเหรอ
3,000พี่3,000
เอา 3,000 เหรอ
เดี๋ยวนี้ 3,000มันใหญ่ขนาดนี้แล้วพี่
เฮ้ย ทำไมมันบุป่องขนาดนี้เอาเหรอ
3,000มันใหญ่พี่
อ๋อ 3,000เป็นแบบนี้เหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอากูไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย
เออ
เอาเหรอเฮ้ยเยอะแว็บแรกหน่วย F5 ไอ้สัตว์คือตรงเนี้ยเฮ้ยเลขบอกได้ปะเนี่ย
<laughs> ได้ไม่เป็นไร
อ๋อเนี่ยตรงเนี้ยมันดูแบบมันโปดป่องขึ้น
ไม่เป็นไรไม่หวง
มิติเหมือนมันแปลกขึ้น
เออไม่หวง
แต่ 3,000ใช่ไหม
ใช่เราก็ต่อโมต่อ
อ่ะโมไป
ก็
ลด torque
ลด torque เพิ่มแรงม้าให้รถใช้รอบเครื่องมากกว่าแต่ก่อน
เพิ่มแรงม้า อืม
แต่ก่อนคือรถ3,000เนี่ยมันจะใช้รอบเครื่องยนต์ค่อนข้างต่ำต้องบอกงี้มันใช้ประมาณ4,000รอบต่อเกียร์4,000รอบต่อเกียร์
อืม อืม
เราก็ทำให้มันเป็น4,500รอบค่อยต่อเกียร์
ก็คือเปิดรอบให้ยาวขึ้น
ใช่ทำให้รถมันเดินรอบให้ torque มันต่ำไม่ให้มันฟรีอ่ะพี่
จูนเอาเหรอหรือว่ามันมีอย่างอื่น
มันด้วยนิสัยของเครื่องยนต์พี่
หรอ
ด้วยนิสัยของเครื่องยนต์ด้วยกำลังอัด ครับเราเปลี่ยนให้รถมันกลายเป็นรถเดินรอบได้มันก็เลยเร็ว
อย่างนี้ถ้าสับเกียร์พลาด
ใน
รอบมันก็หล่นดิ
3,000ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมเพราะซีซีมันค่อนข้างเยอะแต่ถ้า2,500 ผมอะถ้าสับเกียร์พลาดคือไม่ไปเลย
อ๋อ ก็อารมณ์ 1.9
ใช่
ห้อยเมื่อไหร่ปุ๊บ
เรียบร้อยเลย
เริ่มต้นใหม่เลยเท่ากับแล้วยิ่งแข่งนะตรงนั้นเลสนั้นเสียเลยนะรันนั้นคือหมดเลย
ใช่ ใช่ขนาดคันที่ qualify มาได้ max speed ของผมนะ2,500 battle คู่แรก คนขับสับพลาดนิดเดียวห้อย
เรียบร้อย
พวกล่อไปแดก
พวกเอาไปยาวเลยเอาจริงห้อยไม่ได้เลยนะถ้าพวกนี้นะรถใช้รอบอะนะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะ2,500 ผมใช้รอบสูงมาก
อ๋อ แต่อันนี้คือตกได้อยู่
ได้อยู่ไหวอยู่3,000พอไหวอยู่ ได้
แล้วภายในเนี่ยพออะไรที่บอกได้มั้ง มันใหญ่โตแค่ไหนซีซีเราไปเท่าไหร่
ภายใน
อันไหนที่บอกได้บอกนะอันไหนบอกไม่ได้ไม่จำเป็น
เครื่องเหรอพี่ มันก็บอกได้หมดนะเพราะว่าขายของด้วยขายหมด
เอาขายอะไรวะ
ก็ถ้าใครเอาตอนเนี้ยคือผมไม่ได้ทำเป็นรถแข่งอย่างเดียว
เออ
ผมรับทำเครื่องส่งอู่ด้วย
อืม
ก็คืออู่เอามาให้ผมประกอบผมก็ประกอบให้ไปแล้วคุณก็ไปไล่กันเอาเอง
อ่าฮะ เหรอ
ใช่แล้วมีอะไรเขาก็ถามก็
ยังไงไหนขายอะไรไหนเล่าให้ฟังดิ
ตัวเนี้ย จะใช้เป็น3,200จะเล็กกว่าแต่ก่อนเยอะเลยแต่ก่อนจะใช้3334ในรถบ้านซึ่ง3334เนี่ย torque มันเยอะ
3,200มันวัดจากอะไรครับมันถึงเป็น 3,200
คือที่เรากำหนดกันว่า3,200คือระยะมันยืดช่วงชักอะยืดกว่า standard อะ2 มิล
ยืดจากก้านหรือยืดจากข้อเหวี่ยง
ยืดจากข้อเหวี่ยง2 มิล
อ๋อนี่คือ วัดทำข้อเหวี่ยงขายเหรอ
ไม่ได้ทำข้อเหวี่ยงขายครับ อันนี้ข้อเหวี่ยง MI ครับผม
อ๋อเป็น MIX
ใช่แต่ถ้า2,500ผมมี
2,500อ๋อมีข้อเหวี่ยง 2,500 เอง
ใช่มีข้อเหวี่ยง2,500 เอง
ยืดเหรอยืดจากข้อเหวี่ยงไม่ได้ยืดจากชักถูกไหม
ไม่ยืดครับ standard เลยแต่ออกแบบมาเพื่อรอบสูง
มันเป็นยังไงวะมีไหม
อันนั้นไว้ก่อนทีละเรื่อง
เอาเหรอ เชี่ยกูอยากเห็นไง
เดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวไม่จบ
ว่ามันเป็นไงวะเอาเหรอ
<laughs> ก็เป็น3,200อะพี่
เฮ้ยมึงรับโทรศัพท์บอกว่าเฮ้ยกำลังไลฟ์อยู่ ใครวะเนี่ย
ไม่รู้เอาไว้ก่อน
บอกเฮ้ยฮัลโหลผมไลฟ์อยู่
อ่า
ว่าไง
ก็
เขาถามว่าคันนี้ไปเจ้าเงาะหรือเปล่าครับ
ไปปะ
ไม่ไปคันนี้เพิ่งเสร็จสนามแรกเลยเพิ่งไปวิ่งงานคิงสนามแรกเลยพี่
เมื่อไหร่อ่ะ ออกไปวิ่งงานคิงแจ็คมาสนามแรก
ใช่สนามแรกเลย
วิ่งมาคิงไฟET 92รอบคิงไฟ
ใช่ ใช่ qualify
ไอ RT ดิคิงไฟ
qualify มา930
qualify 930แต่เวลาดีสุดยิงไฟก็คือ 92นะครับก็คือโคตรเร็วแล้วล่ะเร็วที่สุดแล้วตอนเนี้ย
ใช่ ค่ะใช่ใช่ อ่า
นะเดี๋ยวเราโม้ต่อดิแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็ข้อ3,200การสูบก็จะยืดเยอะๆหน่อย ยืด
ยืดข้อแล้วมึงยังยืดก้านอีกเหรอ
ใช่เพื่อให้ก้านอ่ะแรงตบข้างมันน้อยพี่
โอ้ แล้วนี่ก้านอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นก้าน FuelTech ลูก FuelTech คันนี้แต่ข้อเป็น MRX
ลูกก้าน FuelTech ข้อ MRX มึงขายอะไรเนี่ย
ใช่ ผมขายหมดพี่ผมเป็นอู่ผมขายอยู่แล้ว
อ๋อที่ขายคือชุดนี้เหรอ
ใช่ครับ
มีไหมไหนก้านยืดเป็นไงวะ
ก้านยืด
ไม่เตรียมเลยพี่บอกขายของไม่มีอะไรมาเตรียมให้ลูกค้าดูเลยเหรอ
<laughs> ของพวกเนี้ยพี่บางทีเขาเสียตังค์แบบอู่เนี้ยเขามาจ้างเราทำอ่ะเขาก็ต้องการเครดิตอยู่แล้วเราไม่เคยเอาของใครมาพูดเพราะว่า เขามาจ้างเราเขาไม่ได้มาขอฟรีก้านผมก็ส่งลงกลึงยืดแหละตามสเปคผมอะไรเงี้ย
เอาแล้วก้านเนี่ย อ๋อก็คืออย่างนี้ ไม่มีตัวอย่างใช่ไหม
ไม่มีตัวอย่าง มีแต่ให้ดูไม่ได้
คือมันไม่ได้ฟอร์สออกมา
<laughs> ใช่ใช่
มันเป็นก้านที่ custom
อ่า
ทำขึ้นมาเอง
ใช่
คือเอาแบรนด์ FuelTech มา custom ใหม่
มา ใช่มาปรับปรุงใหม่
โอ้ยแล้วมันจะหนักไหมอะ
ใช่ ไม่หนักไม่หนักไม่หนัก
จริงป่ะ
จริงพี่
แข็งแรงนะ
แข็งแรงปกติพี่
เว้ยเฮ้ยเพราะปกติเราจะเจอแบบสไตล์แบบเหมือนแบบ
แข็งแรงปกติ
ระยะอย่าง MRX เขามีใช่ไหมคือยืดมาเลยเขา forge มาเลยแต่อันนี้คือมันเป็นงาน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
custom เพราะฉะนั้นถึงให้ดูไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะว่าแต่ละที่แม่งระยะไม่เท่ากันอีก
ไม่ใช่ว่าห่วงนะแต่
ว่ะ
ถ้าเสียตังค์ซื้อไปก็เอาไปดูเอง
อ๋อ
อ่าคือขอให้เสียตังค์ซื้ออย่างเดียวอ่ะ ให้มีให้ดูแน่นอน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอามึงเขียนไว้ด้วยเหรอว่ายืดอะไร
อ่า <laughs>
แล้วชุดเท่าไหร่เขาขายกันอะ
เดี๋ยวเขา ผมรับทำเป็นเครื่องเป็นทั้งตัวพี่ตอนหลัง
ก็คือเครื่องทั้งตัว
ใช่ถ้าอย่างนี้ทั้งตัวก็ตกประมาณ200,000
อย่างเงี้ยยังไงวะ
200,000
200,000นี่คือกี่เรากี่ซีซีกี่มะ บอกไหม
ไม่ผมไม่การันตีให้พี่
การันตีซีซีไหม
ใช่ไม่ได้การันตีซีซีไม่ได้การันตีอะไรพี่คือถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้แข่งในรุ่น3,000คุณเอาตังค์มา
อ๋อ งั้นจะ 3,000 อะไรก็ได้
ใช่
ก็แล้วแต่คุณ
ใช่แล้วบางคนแต่บางคนเขาก็มีสเปคของเขาให้เราทำตามเขา เราก็ทำตามให้
อ๋อเราก็ทำได้
ใช่ใช่
เพราะเร็วๆนี้เห็นบอกว่าจะสร้างโรงกลึงอีก ใหญ่โตฮะ
ใช่ครับใช่ครับ จะทำเป็นโรงกลึง
แล้วก็จะมีเครื่อง CNC นำเข้าจากเยอรมันอีก7ตัวเห็นว่างั้น
8ตัวแล้วกันขออีกหน่อย
เอา 8เลยเฮียแม่งล้ำบอกอุ้ย <laughs> ล้ำเลยแม่งเอ้ยล้ำเลยคนนี้แม่งมันได้ <laughs> มันเอาเรื่อง
เดี๋ยว
นะอ่ะหลังจากนั้นมีคราวนี้มาว่าหนึ่งเรื่องเทอร์โบละ
เทอร์โบอันนี้ก็เป็นปิงเทอร์โบ
อ่ะปิงแล้ว boost เท่าไหร่
80ประมาณนั้น เดี๋ยวนี้เทอร์โบ 3,000 boost ประมาณ80 85
แม่งโหดอ่ะ
ประมาณนั้น
แม่งโหดอ่ะกูนึกว่า08อ่ะ จริงตอนนี้แม่งแรงมากครับเพราะ
ตอน
เดี๋ยวก่อนนะใบฝาหน้าเป็นเฟรกแต่เป็น modify ใช่ไหมเป็นเทอร์โบ custom ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ก็คือทางปิงเอาไปทำใหม่
ใช่ครับ
นะฮะเป็น custom
ใช่ครับมี
ก็
ก็
boost 8เอ้ยเท่าไหร่นะ 80 7 ลูก
80 กว่าครับประมาณนั้น
แล้วทน
ทนนี่
นะ
ทน
วิ่งได้ทุก race ทุก run
ก็ลูกเดียวครับตั้งแต่ซ้อมยันแข่งก็ยังอยู่
แจ๋ว
ครับผม
นะครับผมส่วนเรื่องเครื่องยนต์ก็รับทราบดีตอนนี้ลด torque ไปก็เหลือ 3,100
ข้อเหลือ3,200
ข้อ
ตอนเนี้ยผมทำรถกลับจากแต่ก่อนผมจะเน้น
อ๋อ เออ
ใหญ่โตมโหฬารไปก่อน
ใช่มันต้องแรงๆต้องเออ
แต่ตอนหลังผมเน้นมาเล็กลงแต่เดินรอบให้ได้
แล้วมันออกได้เหรอวะรถอะ
โอ้ยออกได้สบายแต่ถ้า
คลัตช์เคิร์ดเป็นไง
2,500ออกยาก
ลื่นไหมคลัตช์
คลัตช์ไม่ลื่นแล้วพี่
ยี่ห้ออะไรนะ
TC ครับ TC
อุ้ยสัตว์หวานเจี๊ยบ <laughs> ไม่รถเจ้าของคลัตช์
รถเจ้าของคลัตช์ครับผม
<laughs> ไม่ได้ไม่พูดถึงเดี๋ยวไอ้นี่ลืม <laughs> กูต้องชงโอ้โห
<laughs> เออ
ตายเหรอวะว่าไง
TC ครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลอาที่นี่เท่าไหร่
เฮ้ยโอ้โหเอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้โห เดี๋ยวก่อนอันนี้ชงกันเองหรือมีคนถาม
มีนี่ไงในคอมเมนต์โอ้โห
โอเค
เอาว่าไป
ก่อนสงกรานต์นะก่อนสงกรานต์เฉพาะก่อนสงกรานต์น้ำมันเครื่องกองโซล่าแท้แถมให้ด้วยพร้อมถ่าย
เออ
2,000 บาทครับผม
โอ้โหเทศกาลนี้ใช้ทุกเทศกาลเลยนะ
ใช่ใช่กองเครื่องเลยครับกองเครื่องกองโซล่า น้ำมันเครื่องพร้อมถ่าย 2,000 บาท
2,000
ใช่
นี่
เพราะลำพังกองโซล่าแท้ก็400กว่าบาทแล้วพี่
เอา super cleaning ด้วยนี่ เดี๋ยวนี้เจอจอดแจกนะถ้าเกิดว่ามี super cleaning ด้วยนะแจก1,000เลยนะ
เดี๋ยวดูก่อน
แห้งเลยว่ะแห้งเลยว่ะ
แห้งเลยพี่
นี่น่าของจริงโอ้ยเดี๋ยวหาว่าฝอยอีก <laughs> เฮ้ยขอดูช่วงล่างหน่อยได้ไหม
ช่วงล่างได้ครับ
อ่ะเหลาหน่อยเหลาหน่อย
ช่วงล่างคันนี้ก็จะเป็น A-arm เดี่ยว
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ตอนหลังอ่ะ
แต่ก่อนเห็นใช้คู่
รถผมมันเยอะพี่ ผมถ้า A-arm คู่อ่ะมันต้องเซ็ตตลอด ซึ่งรถแข่งในร้านค่อนข้างเยอะ A-arm เดี่ยวจะไม่จำเป็นต้องเซ็ตบ่อย
พอใช่ไหม
พอครับพอ
60 ฟุตเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถคันนี้
1.46 ครับวันนั้นที่คลอง5
วิ่ง9ธรรมดา
1.46
14แล้วมันจะไปเร็วกว่านี้อีกไหมวัด
ผมว่ายังไปได้อีก
ไปได้อีกเหรอวะ
ไปได้อีกเพราะหนึ่งเครื่องเรา torque ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายอ่ะ
มันจะเร็วได้อีกใช่ไหม
ใช่
แสดงว่านิยามของคำว่าถ้าเกิดว่า torque ต้องดึงตึงหนักๆนี่ไม่ใช่แล้ว
มันยางมันไม่ไหวพี่ มันเป็นยางเรเดียนธรรมดา
เออว่าเป็นเรเดียนนี่หว่า
ใช่ยางมันไม่ไหว
วิ่ง9นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะย้อนไปเมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ยกระบะเราไม่ต้องพูดถึงเลยนะปั๊มถ่าย
ใช่ใช่
จริงว่าไง
คันนี้ใช้งบไปเท่าไหร่ครับ
โอ้
คันนี้ใช้งบไปเท่าไหร่อ่ะพี่
เครื่องประมาณ 70,000 มั้งรู้สึก
ขอ 75,000 แล้วกันถ้างั้นก็
มึงพูดเองนะไอ้วัดมึงพูดเองนะเอาดิเอา
คันนี้เหรอพี่ คันนี้เบ็ดเสร็จเหรอ ถ้ารวมอุปกรณ์มันขึ้นอยู่กับเรื่องอุปกรณ์อ่ะพี่
อะไรแล้วมันมีอุปกรณ์อะไรกูก็เห็นเหมือนเดิม
เอาคิดง่ายๆเบรก
เฮ้ยไม่เอาดิอันนี้ไม่เอาดิเราไม่เอาเครื่องเนี่ย
อ๋อเครื่องเหรอ
เครื่องอันนี้
เครื่องจบเบ็ดเสร็จหมดก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทครับผมเฉพาะตัวเครื่อง 200,000 กว่า
บาทวิ่ง9เลยนะมึง
ใช่
แล้วรับทำช่วงล่างด้วยไหมครับ
200,000 รับทำครับ
ถูกกูไม่อยากจะฝอยดูได้
ดูได้เต็มที่
นี่ ไม่อยากจะโม้เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้นั้นน่ะ
อันนั้นเสื้อ billet พี่
เครื่องเนี้ย
เครื่อง billet
ดูมันเดินได้ป่ะ
ดูได้
ต้องดูถามก่อน
ผมไม่ห่วงพี่
แต่ไม่ใช่ตัวที่กำลังเราพูดถึงนะถูกป่ะเฮ้ยมีประกับด้วย
ประกับเสื้อ billet
อันนี้ใส่รถอะไรอ่ะ
อันนี้ใส่รถ weight ใหญ่พวกฉีดในตัดอะไรพวกนี้
อ๋อแบบเหมือนรถเก๋งกันยางนั่นเหรอ
ใช่ครับ
นี่เครื่องเขาป่ะเนี่ย
ก็อันนี้เครื่องหน้ายาวครับผม
อ๋อเน่เดี๋ยวบอกทำช่วงล่างไหมเขาพัฒนามาถึงนี่แล้วมึงดูที่ละนี่เห็นเปล่าอุ้ยนี่มันทำ3,000 Pro แล้วเหรอ
โอ้ยพี่ผมต่อไปเป็น10 คันแล้ว
เอาจริงเหรอ
นี่ก็ต่อคิวอยู่อีก 5-6 คัน
เหรอ
ทำไม่ทัน
ไปเอาโน้ตฮาวมาจากไหนวะ
รับสมัครช่างเลย
ไม่ใช่
หน้าไลฟ์เนี่ยฮะ
เอาจริงอ่ะแล้วสมัครช่างนะท่านผู้ชมแล้วเองไปเอาสูตรเสิร์ชโน้ตฮาวมาจากไหนวะ
โอ้โหก็ผมแข่งรถกับพี่พี่เห็นผมมากี่ปีแล้วอะ
ก็มึงไม่ได้ทำรุ่นนี้แต่มึง
เราก็
เอ้ยมึงเก่งว่ะ
สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ
แล้วรู้ได้ไงมันต้องถักแบบนี้วะ
ศึกษาที่พี่
โคลี่เหรอ
มีของผมจะใช้เป็นไอ้นี่ซะส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเหล็กรีดเย็น
เป็นไงวะ
เหล็กรีดเย็น
คูซิม
มันเป็นเหล็กที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้เขาจอดรอแล้ว
ไม่รู้
นี่ป่ะเจ้าของรถมันเนี่ยใช่ป่ะ
ไม่รู้
เสียงเข้าเนี่ยเสียงเข้าจะขึ้นนะเนี่ยขึ้นนะเนี่ยเจอจอดแจกปะเนี่ยถ่ายเลอาปะเนี่ยถ่ายเลอาปะเนี่ย
เดี๋ยว ลองไปดูก่อนถ้าเลอาจะได้ไหมว่า
ใช่ป่ะเอ้าเหี้ยใจดูอีสัตว์
คันนี้ป่ะพี่
อ๋อ
อ๋อพี่จอดฝั่งนู้นดับเครื่องรอแป๊บนึงนะพี่
นะพี่อ้วนไหนนะอ้วนจูเนอร์เหรอ
เฮ้ย วันไหนไม่รู้
<laughs> อ่ะต่อ
อ่า
ว่า
ถึงไหนแล้วนะ
ถึงไหนเอากูลืมแล้วกันนี้อ๋อเมื่อกี้ที่บอกว่า รถที่ถักเนี่ยไอ้เหล็ก steam เย็นอะเหล็ก
อ๋อผมจะใช้เป็นเหล็กรีดเย็น
รีดเย็น
เหล็กรีดเย็นมันเป็นเหล็กที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ มันซึ่งมันให้ตัวได้แต่ว่ามันไม่ได้ให้ตัวเยอะขนาด chromoly
ไม่ได้เบากว่า chromoly
ไม่ได้เบาฝ่า
แต่ก็ดีกว่าเหล็กปกติ
ดีกว่าเหล็กปกติซึ่ง chromoly ก็ถามว่าราคามันก็สูงเหมือนกันทั้งคู่อะพี่ตัวนี้กับ chromoly อะแต่ chromoly ยังไงราคามันสูงกว่า
ที่ไทยเลยอ่านกูต้องแจกตังค์วะ
ใช่เปล่าใช่ด้วยละทีนี้
ใช่ดีฮะ
ใช่ด้วยงานไส้แล้ว
งานเข้าเลยสัตว์เอ้ยแล้วออกไงเนี่ยคันนี้
อ่า ก็
อะไร อ๋อ
<laughs> ก็ประมาณนั้นพี่
ขึ้นคันหนึ่งเท่าไหร่
380,000พี่
มึงนี่มันปฏิวัติวงการเลยนะ
เออ
ถูกว่ะ ได้
ผมอยากให้รถมันเยอะๆพี่มันจะได้เซอร์
แล้วก็วิ่งได้ดีถ้าราคา body มันราคานี้นะเชื่อได้รถมันจะเยอะเพราะอะไรรู้ว่ามันโอ้โหบางทีแบบเจอ
ใช่
body เข้าไปแบบ มันก็มาหลายตังค์อะนะ
เออ <laughs> ใช่
เหนื่อยอะ เพราะว่าลักษณะสุดท้ายปลายทางแล้วมันก็เหมือนกันอะ
ใช่ใช่
ถูกไหม
แล้วของผม
อาจอยากได้ chromoly ก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อย
ใช่แต่ถ้าถามผมอะผมว่าใช้เหล็กรีดเย็นอะจบสุดละ
ก็แล้วแต่นะ
สำหรับผมนะแต่คนแต่ทั่วโลกอะส่วนใหญ่อะเขานิยม
ใช่ ความเห็นส่วนตัว
chromoly ต้องบอกงี้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่สั่งต่อคันนึงมึงสั่งคาร์บอนมาต่อให้พี่สักลำวะ
<laughs> ยังต้องหาสำนักคาร์บอนแล้วพี่
เฮ้ยกูต่อรถสูง
อ่าได้
<laughs> ขอเป็นยกสูง เป็นเฟรมยกสูง
ได้
นะครับผมอ่ะท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะคืออีกหนึ่งผลงานของช่างวัดชลบุรี
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งพัฒนาการวันนี้ถ้าจะไม่สตาร์ทเป็นไปไม่ได้ เอาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวจะได้แบบฝากขายของหน่อยไปเอาสักลั่นหนึ่งนี้ได้ไหมน่ะ
ได้ได้ได้ อืม
ฟังเสียงหน่อยแหมให้ผมไปขี่ผมไม่ขี่นะครับผมบอกเลยกระจกก็ไม่มีร้อนด้วย แค่ยืนเฉยๆเหงื่อแตกแล้วกูอะ มีแบตป่ะ
เอากล่องก่อนพี่
ไปไหนอะ
เอากล่อง
ก็ไม่เป็นไรก็ให้ทีมงานเขาประกอบสิ โอ้มีกล่องหลายใบจำได้ใบไหนอะ
จำได้พี่เขียนชื่อไว้
อ๋อ
<laughs>
และที่สำคัญครับท่านผู้ชม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโปรโมชั่นสงกรานต์นี้
น้ำมันเครื่องเลอาพร้อมกรองเครื่องแท้กรองโซล่าแท้พร้อมค่าแรง 2,000 บาทครับผม
2,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ถึงวันไหนครับพี่
ถึงก่อนสงกรานต์นะครับ
กี่วันวะเนี่ยอ๋ออาทิตย์หนึ่ง
เออไม่กี่วันนี้เองเนี่ยรีบ
อาทิตย์หนึ่งก่อนสงกรานต์ปิดวันไหนอะปิดวันไหน
ไม่ปิดครับ
อ๋อสงกรานต์ไม่ปิดเหรอ
ไม่ปิดครับ
โอ
อ่ะให้ยันสงกรานต์เลยพี่
้ ดีว่ะไม่ปิดสงกรานต์
เออ ได้ครับ
มาเขาเรียกว่ามาจัดการกันได้อ่ะจัดเลยฮะ
ใช่ใช่
ฟังเสียงกันหน่อย นี่ฮะคันนี้เป็นของ TC ฮะ บึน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 กูถ่ายคลิปรอเลยอะ บึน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 เนี่ยมึงเบิ้ลเนี่ยมึงเบิ้ลแน่ <laughs> อ๋อ มีคนถามมาเขาบอกว่ากระป๋องหลังพี่เอกคืออะไรครับนี่ฮะเป็นสเปรย์ cleaning สำหรับล้างเบรก air four ลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้หมดนะฮะเพราะว่าฉีดแล้วมันแห้งเลยไม่เหลือคราบน้ำมันเอาไว้
ใช่ แล้วเวลา service รถในสนามเนี่ยโคตรสำคัญพี่
นี่นี่ นี่จัดไปโม้ไป
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
จัดดิ
เอ
เออโม้ไป
แบบเวลาเราจะเช็คอะแป๊บหัวฉีดเนี่ยมันชอบรั่วตามเนี่ยใช่ไหมพี่เวลาเราประกอบมันจะมีโซล่าค้างอยู่เราใช้ตัวเนี้ยฉีดเข้าไปเนี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะแห้งโซล่ามันก็จะออกมาเวลาเราเบิ้ลเราจะเห็นเลยว่ามันมีโซล่าออกหรือไม่ออก
เอ้า เออ นี่
แล้วเวลาทำงานในสนาม
ยังไงครับ
เราจะไปมัวหาน้ำมันล้างลมเป่ามันก็ช้า
ไม่ได้มันวุ่นวายเอาเบนซินมาราดด้วยจุดไฟพรึบ
มันช้า อันนี้ก็ฉีดทำความสะอาดได้เลยแบบมันได้ทุกส่วนอ่ะพี่มันไม่มีปัญหามันไม่มีอะไรพังอยู่แล้ว
ได้เลย ถูกต้อง ไม่มีปัญหากับสีแท้ๆนะ
สาย ไฟ บางทีถึงเวลาปุ๊บเฮ้ยน้ำเข้าเหรอจะไปเอาลมเป่าไงก็ชักมาฉีดเข้าไปได้เลยในปลั๊กไฟได้เลยไม่
จัดไป ต้องบอกก่อนนะว่าคลีนนิ่งกับน้ำมันอเนกประสงค์มันต่างกันนะ
เป็นไร มันต่างกันมันต่างกัน
ถ้าไปใช้น้ำมันอเนกประสงค์นั่นมันคือมันจะเหลือคราบน้ำมันไว้เลยนะ
แหลกเลยครับ
ไม่ได้นะอันนี้คือแห้งเลยนะ
ครับ ใช่ครับอันนี้แห้งเลย
นะครับเอาฝากไว้ด้วยนะครับช่างวัดครับติดต่อช่างวัดได้ไงเอามาเหลาสิ
ก็ช่องทาง Facebook อู่ช่างวัดครับผมแล้วก็เพจ
ครับผม
Facebook อู่ช่างวัดชลบุรีครับผม
นะแล้วคอยติดตามว่าจะเร็วกว่านี้อีกไหม
ได้ครับ
ในรายการต่อไปที่วัดไปวิ่ง
ใช่ครับแล้วก็
วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับเรอาด้วยนะ
ใช่ครับผม
ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือ 2,000 บาทเท่านั้นเองเปลี่ยนกรองแท้
ใส่กล่องโซล่าด้วย
ไส้กรองโซล่าแท้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับในโปรโมชั่นปีใหม่แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์ที่อยู่ในนี้
ใช่ครับเน้นรถบ้านครับผมรถบ้านๆเข้ามากันได้เลยครับ
ก็ จัดไปนะครับผมวันนี้ขอบคุณวัดมากขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ ถ้าให้คุยกับพี่เนี่ยถ้าเราคุยกัน
น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมสูตรพิเศษ สารเคมีนำเข้าจากอเมริกา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลือบปกป้อง สูตรเฉพาะของเรอา มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ มีฟิล์มน้ำมันที่แข็งแรง ช่วยป้องกันการสึกหรอของวงแหวนและลูกสูบ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งและกำลังให้เครื่องยนต์ ช่วยลดการสะสมของคราบเขม่า ทำให้เครื่องสะอาด ยืดอายุการใช้งานได้ถึง 12,000 กิโลเมตร ที่สุดของการปกป้องเครื่องยนต์ด้วยเทคโนโลยีแรงแซงทันใจ
คลัตช์ระดับพรีเมียม คุณภาพเยี่ยมมาตรฐานสากล BRC Twintech Go Forter Go Faster
แคมซิ่งเบิร์ดหลักห้า ใส่แล้วเห็นผลทันที เพิ่มแรงม้า แรงบิด เห็นผลชัดเจน ต้องมาที่นี่ แคมซิ่งเบิร์ดหลักห้า
AC Power กันโคลงเจ้าแรกที่คิดค้นผลิตภัณฑ์โคลงในรูปแบบขาอาร์ม จุดเด่นของเราคือ เรามีการดีไซน์ออกมาเฉพาะแบบ เฉพาะรุ่น เพื่อการทรงตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่นี่ที่เดียวจบ ครบเครื่องเรื่องปัญหาช่วงล่าง AC Power
จิวท่อซิ่งพร้อมชุดท่อสูตรมากมายหลายแบบให้คุณเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นชุดท่อสูตรบายพาสหลบเมีย หลบด่าน ชุดท่อสูตรลงหน้าเพลา ชุดท่อสูตรกลางลำสำหรับรถแข่ง ชุดท่อนต่อออกท้ายปลายไดสี และ New Design 2021 สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook จิวท่อซิ่ง Line จิวช็อป2หรือเบอร์โทร 0948860510
ร้านเด็ด ร้านดังในย่านแปดริ้ว ต้องที่นี่ เทพประทานพร ออโตแม็ก มองหาล้อเท่ๆ นี่เลย T8 Racing ล้อเบา แข็ง ทนทาน รับประกัน 1 ปี แตก คด เคลมฟรี แถมราคาจับต้องได้ หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือโทรมาที่ 0809544142 Facebook เทพประทานพร ฉะเชิงเทรา
ดีเซนติยางรถยนต์ที่ได้รับรองมาตรฐานระดับสากล ยางไทยประสิทธิภาพสมรรถนะสูง นุ่ม เงียบ ทนทาน รีดน้ำได้ดี ยึดเกาะถนนดีเยี่ยม ทั้งถนนเปียกและแห้ง ประสิทธิภาพในการทรงตัวสูง เอาอยู่ทุกเส้นทาง ยางไทยมั่นใจ 100%รับประกันคุณภาพ 2 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร สนใจติดต่อ Facebook ดีเซนติวิวแอนด์ไทยไทยแลนด์หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
จูนบายโอ๊ตรถซิ่งบินได้ remap สั่งได้ จูนตามสั่ง อยากได้แบบไหนจัดให้ไม่มีกั๊ก มีให้เลือกหลายสเต็ป เร็ว แรง ขับสนุก แซงสบาย อยากแรง อยากจบต้องจูนบายโอ๊ตจองคิวสอบถามได้ที่ Facebook จูนบายโอ๊ตหรือโทร 0845271169
SKS Turbo ที่สุดของเทอร์โบซิ่งคุณภาพสูง ที่ช่วยเพิ่มแรงม้าและแรงบิดให้กับเครื่องยนต์ โครงหลังหล่อขึ้นพิเศษ แบบตรงรุ่นไม่ต้องแปลง ติดบูสต์เร็ว ไม่รอรอบ ตอบสนองไว ทนบูสต์สูง มีให้เลือกหลายแบบหลายรุ่น ทั้งเทอร์โบโข่งดิบ และเทอร์โบแปรผัน สนใจสินค้าหรือเปิดตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่ Facebook ลงกลึงสีโกศักดิ์เบอร์โทร 099